ใครอยากใช้สิทธิ์ Easy E-Receipt ให้คุ้มค่าที่สุด ต้องมาช็อปที่แมคโครกับ Lotus ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เพราะนอกจากจะลดหย่อนภาษีได้ตามโครงการสูงสุด ห้าหมื่น บาทแล้ว เขายังมีส่วนลดสิทธิประโยชน์เพิ่มความคุ้มค่าให้อีก หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ครับ โดยโครงการนี้จะเป็นการลดหย่อนภาษีในปีภาษี หกแปด นะครับ และแบ่งเป็น สอง ตะกร้า คือตะกร้าสินค้าทั่วไป สามหมื่น บาท สามารถซื้อได้ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน กับอีกตะกร้าหนึ่งก็คือสินค้า OTOP วิสาหกิจชุมชนอีก สองหมื่น บาท ซึ่งมีวางขายในแมคโครกับโลตัสเช่นกัน โดยจะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนครับ ว่าเป็นสินค้า OTOP แล้วผมบอกได้เลยนะครับ ว่าสินค้า OTOP หลายต่อหลายแบรนด์ เราคุ้นชื่อกันมาเป็นอย่างดีครับ แต่เราไม่รู้ว่าเขาคือสินค้า OTOP แล้วสินค้า OTOP ที่ว่านี้ครับ ก็ครอบคลุมหลายประเภทสินค้ามาก ทั้งของกินของใช้ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ นอกจากนี้โลตัสกับแมคโครยังเปิดพื้นที่ขายฟรีให้กับผู้ประกอบการ OTOP วิสาหกิจชุมชนและวิสาหกิจเพื่อสังคมที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนก็ง่ายๆครับ พอซื้อของเสร็จลูกค้าก็นำแสดงใบเสร็จรับเงินที่ซื้อสินค้าภายในวันนั้นๆ พร้อมบัตรประชาชน เพื่อรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่จุดบริการลูกค้า รวมถึงแอปพลิเคชันออนไลน์ทั้ง แมคโคร Pro และ Lotus Smart App อย่าลืมนะครับ จะใช้สิทธิ์ Easy E-Receipt ให้คุ้มค่าที่สุด ต้องมาช็อปที่แมคโครกับ Lotus ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ